ดูดวงชาวราศีพฤษภ ยักษ์จะทุบให้เละ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองจะรวยรวยรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิดจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะครับดวงจะเหนือคนอื่นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นนะครับผมแต่ยักษ์จะทุบให้เละถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอนมีข้อดีและข้อเสียสำหรับยักษ์ นะครับผมยักษ์ก็เปรียบเสมือนเทพเทวดาประจำตัวของท่านนะครับผมได้ดีก็โดน ได้เสียไม่ให้ยอมใจท่านได้ดี มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาด ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญจะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะเจริญสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้นพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ครับผมม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเตรียมตัวชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยจะทำอะไรก็ประสบเร็จให้มองการไกลถึงอนาคตเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตา น้ำฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงยักษ์ทุบเละตุ้มเป๊ะใครคิดร้ายกับท่านพังพินาศแต่ว่าถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ต้องรีบหมั่นเร่งทำบุญ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกินกำลังด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะได้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะเปิดไพ่ออราเคิลบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้พบกับแสงสว่าง คุณจะได้รอดพ้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวไม่ดีเรื่องราวร้ายๆนับได้หมดไปสิ้นเตรียมตัวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเตรียมตัวเลยเฉลิมฉลอง มันตัวเช็คสุขภาพร่างกายแข็งแรงอำนาจบุญบารมีวาสนาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย เพราะฉะนั้นนะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีรับฟังต่อคลิปต่อราศีพฤษภต่อกันยาวๆครับ
ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความมั่นคงอดทน และรักความสบายในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้พบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำมาใช้ในการทำงานอย่างไรก็ตาม ต้องระวังความใจร้อนและหุนหันพลันแล่น ควรคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำจะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่หากคุณทุ่มเท และใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นที่น่าพอใจ และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะมีไอเดียที่น่าสนใจ และมีโอกาสได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพอย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและวางแผนอย่างรัดกุมก่อนลงมือทำ ในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ในที่ทำงานเช่นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือการสื่อสารที่ผิดพลาด แต่ด้วยความอดทน และการใช้เหตุผลของคุณปัญหาเหล่านี้จะคลี่คลายไปได้ในที่สุด ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภส่งผลดีต่อด้านการเงินของคุณ คุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนโบนัส หรือรายได้พิเศษจากงานเสริม อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในราศีกุม อาจทำให้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้น อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ดังนั้นควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโอกาสได้รับข้อเสนอการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการลงทุนในช่วงนี้อาจให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแต่ต้องอดทน และไม่คาดหวังผลกำไรในระยะสั้น สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้คุณอาจพบวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับภาระหนี้สิน เช่นการรวมหนี้หรือการเจรจาขอลดดอกเบี้ย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีตุล จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการเรียนรู้และการสื่อสารของคุณ คุณจะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน ที่ได้รับมอบหมายอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือการแข่งขันทางวิชาการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณ ในช่วงกลางเดือนอาจมีการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญ คุณควรเตรียมตัวให้พร้อมและทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอการวางแผนการเรียนและการจัดการเวลาที่ดีจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษา สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการค้นหาข้อมูลและสมัครเข้าเรียนในหลักสูตรที่สนใจคุณอาจได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์จากอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่คุณสนใจ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีกันจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความสามารถในการเจรจาต่อรองของคุณทำให้คุณสามารถดึงดูดลูกค้าและปิดการขายได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่สูงมากนักแต่จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นในช่วงกลางเดือน เป็นต้นไปคุณอาจพบกับโอกาสในการขยายฐานลูกค้าหรือเปิดตลาดใหม่ การทำการตลาดออนไลน์ หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เนื่องจากอาจมีต้นทุนที่สูงขึ้นในบางช่วงการวางแผนการสั่งซื้อสินค้า และการบริหารจัดการคลังสินค้าที่ดีจะช่วยให้คุณรักษาผลกำไรไว้ได้ ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้ร่วมงานแสดงสินค้าหรือกิจกรรมส่งเสริมการขาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มการรับรู้แบรนด์และยอดขายของคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมและนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณอย่างน่าสนใจ โดยรวมแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่มีพลวัตสูงสำหรับชาวราศีพฤษภคุณจะได้เผชิญกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆในหลายด้านของชีวิตการใช้ความอดทนและความรอบคอบที่เป็นคุณสมบัติเด่นของราศีพฤษภจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ควรใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเองทั้งในด้านการงานการเงิน และการศึกษาการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้าในชีวิตอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปด้วยเพื่อให้คุณมีพลังในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณด้วยความมุ่งมั่น และความพยายามคุณจะสามารถบรรลุเป้าหมาย และสร้างความสำเร็จได้ในทุกด้านของชีวิตเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภทุกคน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์หน่อให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสนุกและความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความเข้าใจผิด หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน ควรใช้ความอดทน และพยายามสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจ การรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างตั้งใจจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องสำคัญ หรือการตัดสินใจร่วมกัน เช่นการวางแผนแต่งงาน การมีบุตร หรือการซื้อบ้านคุณจะรู้สึกมั่นใจ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ สำหรับคู่ที่อยู่กันมานานอาจรู้สึกว่าความรักกลับมาสดใสอีกครั้งมีความรู้สึกเหมือนตอนเริ่มต้นความสัมพันธ์ ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันให้มากขึ้น อาจเซอร์ไพรส์คนรักด้วยของขวัญ หรือการพาไปทานอาหารในที่พิเศษ ท้ายเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับตัวเล็กน้อย เนื่องจากภาระงาน หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ควรพยายามหาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานและอย่าลืมให้เวลากับคนรักอย่างมีคุณภาพ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากขึ้น คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้างทำให้มีโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนควรเปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักกับผู้อื่นมากขึ้นแม้ว่าอาจไม่ใช่คนในอุดมคติที่คุณวาดฝันไว้แต่อาจเป็นคนที่เข้ากันได้ดีกับคุณในที่สุด กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการออกเดท หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความชอบคล้ายๆกันการแสดงความเป็นตัวของตัวเอง และความจริงใจจะช่วยดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักอย่างรวดเร็วเกินไป โดยเฉพาะกับคนที่เพิ่งรู้จักควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด สำหรับผู้ที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงความสัมพันธ์ ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรทำความเข้าใจความต้องการของตัวเอง ให้ชัดเจนก่อนและสื่อสารกับอีกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมา ท้ายเดือนอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้คุณต้องทบทวนมุมมองเรื่องความรักอาจเป็นการพบเจอคนเก่าที่ทำให้หวนคิดถึงอดีต หรือการได้รับคำแนะนำที่มีค่าจากผู้ใหญ่ ควรใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และเติบโตทางอารมณ์ คำแนะนำทั่วไปสำหรับเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญที่สุดคือการรัก และเข้าใจตัวเองก่อน ใช้เวลาในการทำความเข้าใจความต้องการและความปรารถนาของตัวเองให้ชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพได้ การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะส่งผลต่อพลังงานและอารมณ์ของคุณในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ควรหาเวลาออกกำลังกายทำสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด สุดท้ายอย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงต้องอาศัยเวลาและความอดทน ไม่ควรรีบร้อน หรือกดดันตัวเองมากเกินไปเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะได้พบกับความรักที่ใช่ และมีความสุขในความสัมพันธ์อย่างแท้จริง